ผม อยู่กับผมครับแคะแซะแงะ นี่ครับบรรยากาศ บ้านนอกครับ บรรยากาศบ้านนอกนี่ครับผมดักลอบไว้ครับ นี่ครับ ดูกันฮะว่า จะได้ปลาหรือเปล่าครับผมนี่ครับรอบ โอ้นะครับบรรยากาศรอบนอกครับ อ๋อครับบรรยากาศครับ ผมซูมให้ปืดนาน นี่ครับผมโน่นเห็นเต็นท์อยู่กลางๆนะโอ้ยบรรยากาศ สุดยอด นี่ครับ มาดูรอบเราดีกว่า ฝากกระเป๋าด้วย ครับผม น้ำขึ้น ดีกว่าฝนแรงเพราะว่าน้ำแห้ง โอ้โหร้องเหมือนเนี่ยก็จะไปติดลิขสิทธิ์อีก นี่ครับผม ปลาตะเพียน หนึ่งโตครับ ได้ครับผม รอบครับนี่ครับปลาตะเพียนหนึ่งตัว หาปลาง่ายๆกับแคะแซะแงะครับผม ปล่อยไว้ก่อนได้เย็นเลาะใหม่ครับ โอ้ยสายดูด ล้าง สายเต็มรองเท้าครับ อยู่กับผมครับ แคะแซะแงะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแคะแซะแงะด้วยนะครับผมเพื่อที่ผมจะมีกำลังใจ ทำคลิปวิดีโอต่อไปครับผมครับ สวัสดีครับผม